มาจ้ามาจ้า ได้อ่า เดินเลาะข้างรั้ว ก็ไปเจอหัวปลีนะจ๊ะ มากินข้าวที่รักทานข้าวนะจ๊ะมาจ้ามาจ้า อ่ะ มา ข้าวร้อนๆ ตำบักหุ่ง ดอกอัญชัน นะปลูกไว้ปลูกไว้นะดอกอัญชันแม่ เราก็ต้องไอ้นี้จักหน่อยแล้วเนาะแล้วก็ต้องมีสวยสักน้อยเห็นเธอนะพี่น้อง นะดอกไม้ทัดหูเรากินข้าวนะ แล้วดอกสวยๆ ดอกไม้ทัดหู โอ้ยงามขนาดพี่น้อง งามบ่ร่ำบ่เรือ เดี๋ยวสอดขาใส่ใต้โต๊ะก่อนนะจ๊ะ กล้วย งอมเลยนะงอมเลยนะ ผักแอม หัวปลี ผักบุ้ง ชะอม กระถิน โอ้ยแหลม แหลม แหลมเลย แหลมเลยบะล่ำบะเลือแหลมเลย มา นี่ หัวปลีสดสด ใหม่ใหม่ โอ้ย พริกแห้งเด้อพี่น้องเนี่ยพริกแห้งเด้อก็สิบอกให้ แดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง ใส่บักกำหนึ่งเพิ่นเด้อที่บอกให้ มา
ใหม่ดาวนี่
เผ็ด
หอม อ่อนละมุนเช้าจรดเย็น ด้วย Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวนี่กลิ่นหอมดอกไม้บานสะพรั่งหอมละมุนยาวนาน
นะ อืม อืม บักพริกเข้าคอ <coughs> น้ำก่อน ว้ายก็ยังชั่ว
ชอบชิคาโกะมาตั้งนานแล้ว ชอบมาตั้งแต่เด็กเลย
ดิ้งดังดิ้งดัง เว้ย
ฉันเข้าใจความรู้สึกนะ น่ารักขนาดนี้แถมพวกนายก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก ฉันชอบ ไปนะ เดี๋ยวฉันจ่ายให้ เออจ่ายสองคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ผักบุ้ง
ขอร้องนะ นายเนี่ยอย่าไปบอกชิคาโกะนะ ถ้านายเป็นคนบอกแล้วก็ ชิคาโกะ ก็แค่คนทั่วไปคิดกันเนอะนายเนี่ยกังวลเกินไปแล้วนะ แล้วฉันเนอะไม่ทันเรียนจบเดี๋ยวก็ย้ายโรงเรียนแล้ว งานของน้าต้องย้ายที่ทำงานบ่อยๆ ถ้าจะมีความรักแล้วที่รู้ว่าจะต้องห่างกัน มันไม่มีความสุขหรอก ไปได้แล้ว ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ครับขอบคุณที่มาอุดหนุนครับจะมองอร่อยดี งั้นเจอกันพรุ่งนี้
หอม อืมหอมหอมหอมอร่อยอร่อย